สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวรถคันนี้ให้ชมนะฮะกับอีกหนึ่งคันและก็อีกหนึ่งสีนะครับ ในรุ่นของเกรด LDA ในรุ่นแคปเตี้ยนะครับ ก็ตอนนี้แคปรุ่น LDA ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่นกระบะแคปเตี้ยนะครับ ตอนนี้รุ่น Z จะไม่มีวางจำหน่ายแล้ว ก็คือสุดแค่รุ่น LDA เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้ครับที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ว่า การตกแต่งรถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โปรโมชั่น เป็นโปรโมชั่นไหนนะฮะ แล้วก็ท้ายคลิปก็มาสรุปกันดีว่า การตกแต่งทรงแบบนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ไม่ค้ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ รีวิวรถยนต์คันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็เป็น รถรุ่น ท็อปสุดของรุ่นกระบะแคป โมเดล 2023 นี้ฮะกับรุ่น Space Cab 1.9 LDA นะครับ ตอนนี้รุ่นแคปเตี้ย จะมีจำหน่าย 2 รุ่นนะครับ ในรุ่นเกรด SDA แล้วก็รุ่น LDA รุ่นนี้นะครับ รุ่น Z 2023 ไม่มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็มีรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น X Series นะครับ ก็จะมีจำหน่ายเพียงเท่านี้นะครับ ในรุ่น ของกระบะแคปเตี้ยนะครับ การตกแต่งคันนี้นะครับ ก็ผมพาเดินชมนะครับว่าการตกแต่งคันนี้กับโปรโมชั่นที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือโปรโมชั่นอะไรนะครับ เริ่มต้นด้วยนี้ก่อนเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ คันนี้ก็คือเป็นโมเดล 2023 2023 กับ 22 แทบจะ การเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้มีแค่เพิ่มสีพิเศษเข้ามาเท่านั้นเอง ส่วนคันนี้ก็คือการตกแต่งตามโปรที่เลือกโปรนี้ก็คือเป็นโปรเน้นใช้งาน โปรเน้นใช้งานออปชันที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยโช้คอัพฝากระโปรงหน้า สำหรับโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ ตอนนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบชุดนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นชุดกุญแจรีโมทป้องกันการโจรกรรมไฟท้ายได้เลยนะครับ ก็คือล็อก ไปพร้อมกับตัวรถได้เลยนะครับ ในการ ล็อกฝาท้ายป้องกันการโจรกรรมนะครับ ตัวนี้สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ส่วนล้อคันนี้ก็คือเป็นล้อเวล คันนี้ก็คือเราใส่เป็นเวลขนาดความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง 245 45 คันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับ ขนาดความกว้างของล้อแล้วก็ยางสเต็ปนี้จะพอดีกับซุ้มพอดีเลยฮะตรงนี้ฮะ นี่ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตรงนี้ ส่วนทรงนะครับ ทรงคันนี้ล้อหลังก็คือใส่ความกว้างของล้อเท่ากันนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้ว แล้วก็รัดด้วยยาง 245 45 เท่ากันเลยครับ นี่ก็คือทรงของรถคันนี้นะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังเท่ากัน โหลดก็คือข้างหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ ทรงแบบนี้ ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็ล้อก็จะไม่ล้นเยอะ แทบจะไม่ล้นเลยดีกว่าครับเนี่ยฮะ ผมให้ถ่ายด้านหลังให้ชมนะครับ มีลูกค้าถามเข้ามาว่าใส่ล้อแบบนี้ล้นไหมเนี่ยฮะ นี่คือมิติ ของ รถคันนี้เนี่ยครับผมถ่ายให้ชมเลย นี่ ก็พอดีกับซุ้มพอดีกับ ตัวถังพอดีนะครับ สำหรับโปร เน้นใช้งานหลักๆก็คือเน้นใช้งานเน้นบรรทุกก็จะมีกระบะ liner ให้อยู่แล้วตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับโปรนี้ฮะกับโปรเน้นใช้งาน ส่วนคันนี้ก็คือมีการถอดกันชนหลังออกนะครับ แล้วก็คือใส่ค้ำหลบป้าย และมีก็มีการใส่ท่อซิ่งนะครับคันนี้ก็คือเลือกท่อซิ่งออกท้ายนะครับ เป็นงานปลายไดสีนะครับ ตรงนี้แต่จริงๆ ตัวท่อซิ่งก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ของแต่ละบุคคลบางคนชอบเสียงดัง บางคนชอบ ดังมากดังน้อย ดังมากก็ออกหน้าเพลา ดังน้อยหน่อยก็ออกท้ายแบบนี้ หรือ เงียบก็เป็นท่อเดิมได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับการตกแต่งรถคันนี้ครับกับรุ่น Space Cab LDA ก็เป็น รุ่นที่ค่อนข้างขายดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Isuzu DMAX ในเกรดของรุ่นกระบะแคปเตี้ยนะครับ นี่ LDA ก็จะมีเฉพาะเครื่อง1,900เท่านั้นนะครับ จะไม่มีเครื่อง 3,000 เครื่อง 3,000 จะอยู่ในรุ่นของเกรด S ก็คือจะมี SDA เครื่อง 3,000 กับ 1,900 นะครับ นี่ ส่วนด้านในออปชันทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ในรุ่น LDA แบบนี้นะครับ โปรนี้ใช้งานก็ รายละเอียดก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ที่ติดก็คือฟิล์ม ดำบานหน้า 40 รอบคัน 60% นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ ตกแต่งได้สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ว่าลูกค้า ทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนนะฮะแล้วก็คอยติดตามชมได้เลยนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ รอชมคันนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการมารีวิวรถนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ รถหนึ่งคันการตกแต่งก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับลูกค้าบางทีการตกแต่งลูกค้าก็อยากได้ โปรโมชั่นที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดนะครับ อย่างคันนี้โปรโมชั่นก็โปรในใช้งานนะครับ สเต็ปแบบนี้การดาวน์ก็คือใช้เงินเริ่มต้นเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถ 20,000 บาท 29,000 บาทจัดไฟแนนซ์ผ่านก็ใช้เงินออกรถเพียงเท่านี้นะฮะหรือว่าลูกค้าจะ เริ่มไม่ค้ำนะครับ การไม่ค้ำก็คือเราต้องดูที่คุณสมบัติของลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้าจะผ่านเกณฑ์ของไฟแนนซ์หรือเปล่าตรงนี้ก็ขอให้ลูกค้า แจ้งรายละเอียดมาเดี๋ยวผมดูให้นะฮะตรงนี้ไม่ค้ำก็คือเริ่มต้นที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการใช้รถก่อนปีใหม่ก็ต้องรีบทำเรื่องนิดนึงนะครับ เพราะ ถ้าจะใช้ตอนนี้ก็ขอทำเรื่องไม่เกินวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบให้ทันภายในสิ้นเดือนธันวานี้นะครับ ถ้าหลังจากนี้ผมบอกได้เลยไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าเดือนธันวาเป็นเดือนที่มีวันหยุดค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการมารีวิวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เช่นเคยครับแวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งก็ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากด้วยฮะกับรุ่น Space Cab 1.9 LDA เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน จังหวัดไหนแล้วก็ใช้เงินออกรถโปรอะไรนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามได้เลยกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ